สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลำไพกมลศิลป์เป็นจิตอาสาศูนย์พักคอยโคกหนองนาวัดหนองพับนะคะ วันนี้จะมาสาธิตการทำแชมพูสมุนไพร จากน้ำมันมะกรูด เช่น อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ขิงนะคะ ใช้ในการทำแชมพู สรรพคุณจะมีแก้ชะลอเซลล์ของเส้นผมนะคะ ขิง อันนี้ตะไคร้นะคะ มีสรรพคุณเป็นการหมุนเวียนเส้นเลือด หนังศีรษะ บำรุงหนังศีรษะค่ะ ผิวมะกรูดนะคะ แก้ผมร่วง แล้วก็ให้เงางามเส้นผมนุ่มสวยค่ะ ลื่น แล้วก็อัญชันนะคะ อัญชัน เราใช้สรรพคุณของเขาคือให้ผมดกดำแล้วก็เงางามค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการที่เราจะนำสมุนไพร3อย่างมารวมกัน เพื่อเราไปต้มน้ำอุ่นๆ ปริมาณเท่าๆกันนะคะ น้ำอุ่นๆออกมาเพื่อเราจะได้น้ำของเขานะคะ มีขิง มีตะไคร้ปริมาณเท่าๆกันนะคะ แล้วก็อัญชันค่ะ อัญชันนะคะ เติมเข้าไปค่ะ ปริมาณให้ได้เท่ากัน พร้อมด้วยน้ำเปล่านะคะ ไปตั้ง เราจะเติมน้ำเปล่าปริมาณ ให้พอประมาณนะคะ พอประมาณ ตอนทำน้ำมันมะกรูดนะคะ สกัดเย็น เราจะใช้ผิวมะกรูดพอประมาณนะคะ ใส่ในภาชนะที่มีฝาปิด เราก็จะเติมด้วยน้ำร้อน พอประมาณนะคะ เพื่อที่เราจะได้น้ำมันเขาออกมากลิ่นหอม น้ำมันก็จะได้ออกมาเยอะๆค่ะ แล้วเราก็จะใช้ภาชนะตัวนี้ให้มีฝาปิดนะคะ ปิดไว้ แล้วเราก็จะนำไป เก็บไว้ ในกล่องโฟมนะคะ1 คืน เพื่อเราจะได้น้ำมันมะกรูด อย่างอันนี้คือภาชนะที่เราแช่ไว้ในกล่องโฟมนะคะ1
กลิ่นหอมๆมา
คืน คือเขาก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ ด้วยการสกัดเย็น แล้วเราก็จะ กรองเอาแต่น้ำ แล้วก็จะออกมาอย่างนี้ค่ะ น้ำมันการสกัดเย็นนะคะ ได้ประมาณ1 ลิตรครึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำ ของที่เราได้มาแล้ว เราจะมา ทำเป็นน้ำยาแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกวิธีทำนะคะ ก็จะมี N8000 นะคะ เราจะมีใช่ไหม N8000 นะคะ เทลงภาชนะของเรานะคะ เทลงเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเกลือนะคะ ที่เราละลายน้ำแล้วนะคะ เกลือที่เราละลายน้ำแล้ว เทลงไปประมาณ1 ขีดค่ะ ค่ะ แล้วก็กวนนะคะ กวนให้เข้ากันค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ต้องตามด้วยหัวเชื้อที่เราทำมา จากน้ำอุ่นๆนะคะ หัวเชื้อด้วยอัญชันตะไคร้ขิง 3 อย่างที่เราทำเป็นน้ำมาแล้วค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ที่เราเตรียมมาแล้วนะคะ แล้วก็จะคนให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆกวนนะคะ โดยที่ไม่ต้องให้มันเป็นฟองนะคะ ถ้าเราทำเป็นฟองนี่มันจะ ไม่สวยอะค่ะ เราต้องค่อยๆ แล้วก็กวนไปข้างเดียวนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ ช้าๆค่ะ เพื่อให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
ต่อไปขั้นตอนต่อไป
ไปนะคะ ก็จะเป็น น้ำมะกรูดที่เราสกัดเย็นมาแล้วค่ะ ประมาณ 1,500 กรัมนะคะ คือลิตรครึ่งค่ะ ก็จะเทลงไปค่ะ เทลงไปนะคะ นี่แหละค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คนจนมาเรื่อยๆ คนเรื่อยๆ คนเรื่อยๆ จนได้ความเหนียวของเขา ความเหนียว ความหนืดของเขานะ แล้วก็สีสันนะคะ นี่ค่ะ หนืด พอได้ที่แล้วก็ แค่นี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พอเราเสร็จจากที่เราทำน้ำยาเสร็จแล้ว เราก็จะมาบรรจุเข้าภาชนะขวดนะคะ โดยที่เรากรอกเข้าไปเลยค่ะ สีสันสวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ความหนืดนะคะ ความหนืด ความสวยของเขา บรรจุให้พอประมาณนะคะ
สังเกตดูนะคะเห็นไหมคะฟอง เป็นไงฟองดีไหม
ดีมากเลยหนูขอขวดนึงนะเนี่ย
เห็นไหม
ดีมากเลยอ่ะ บอก50 บาท
นุ่มลื่นไหมนุ่มลื่นไหม
จริงๆจริง
เออ ลื่นมือเลยใช่ไหมคะ
แบบนุ่มเลยอ่ะ
นี่อ่ะ
เจ็บไหมคะไม่เจ็บค่ะ
เรียกค่ะผมนะ
ฟินเวอร์กับแชมพูสมุนไพรสูตรโคกหนองนาวัดหนองทับค่ะ
โอ้โห ยาสระผมสุดยอดเลย
แชมพูสระผมนะคะ สมุนไพร ของ โคกหนองนาวัดหนองทับนะคะทำเองค่ะ ผลิตเอง ตอนนี้จะ สาธิตการสระให้ดูนะคะ ว่าสรรพคุณจะดีขนาดไหน
เอาไปไม่ออกบ้าเลย